สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ว กับเรื่องเล่าขำๆนะครับ โดยนมิตรณัฐพลนี่แหละ <laughs> เรื่องมันอยู่ว่าสมัยสมัยเป็นเด็ก นะครับ สมัยเป็นเด็กเป็นเด็กน้อย แก้เปลือยอาบน้ำขี่หลังควายปหนึ่งปสอง นะปหนึ่ง เออเมื่อก่อนเข้าโรงเรียนก็ปหนึ่งนะปเออใช่เข้าเรียนปหนึ่งถูกแล้วแต่เจ็ดปีหกปีเจ็ดปี อาบน้ำมันแก้เปลือยอยู่เลย อ๋อไม่ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเมื่อเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องหรอก เออเด็กผู้หญิงก็เหมือนกันแล้วเมื่อก่อนปสามปสี่ก็ยังอาบน้ำโทงโทงโทงมันมันไม่คิดอะไรไงสมัยเมื่อก่อน วิวัฒนาการไม่เหมือนทุกวัน อยู่แต่กับธรรมชาติ นะไปเลี้ยงควายอะไรอาบน้ำให้ควายงี้ เวลาเอาควายขึ้นจาก คลองจากบ่อได้นะโอ้โหปิงมัน กัดยั้วเยี้ยปิงควายเนาะตัวเบลุ่มเท่าหัวแม่มือนี่ กระดึบกระดึบกระดึบอืม บางทีลงไปอาบน้ำ บางทีไปเลี้ยงควายพ่อกับแม่ก็ดำนาอยู่ไปอาบน้ำกับควายอะไรนี่อาบน้ำให้ควายลงมาเล่นกับควายด้วยอะไรเงี้ย ทีนี้ปิงกัดควายมันก็กัดเลยแล้วก็กัดเราด้วยดิ อืมกัดเราด้วย แม่ก็ดำนาอยู่พ่อกับแม่กับพี่ดำนาอยู่ข้างๆไอ้เราก็อาบน้ำให้ควาย เสร็จแล้วปุ๊บมันมากัดของเราเลยดิ โอ้มันกัดที่โคนขาเนี่ย อีกข้างหนึ่งนะอยู่โคนขา แต่อีกข้างหนึ่งมันโยงมาสายโทรเลขเลยมาอยู่ที่เจ้าน้องชายเรา <laughs> มางี้เลย <coughs> ห้อยตอง <coughs> เป็นพวงนี้เลยมันกับปิงเนาะไอ้โคนนี้คืออีกฝั่งอีกโคนขาไงแต่ฝั่งหนึ่งมันอยู่กับ ไอ้ตัวเล็กเราดิ ยังเป็นเด็กอยู่เนาะนอนน้อยอ่ะมาอยู่ <laughs> นอนน้อย ลูกหนอนละ มันอีท่าไหนไม่รู้ปิงใหญ่กว่านอนน้อยเราอีกนะตอนนั้นนะมันยังอุตส่าห์มาจับ <laughs> พอขึ้นจากบ่อไล่ควายขึ้นจากบ่อได้จากปากได้ จากน้องได้ก็เอาควายไปผูกแล้วก็วิ่งตะเหลือกมาหาแม่ แม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยปิ๊ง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  <laughs> ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง แม่ก็โยนมัดก้าเลยวิ่งแม่ก็กลัวไงเราก็ไม่รู้ว่าแม่กลัวปิงเนาะ <laughs> พ่อบอกมานี่มานี่พ่อดึงให้ ไอ้พอดึง มันดูดแน่นนั่น อู้มันไอ้ปิงนะมันดูดแน่นนั่น พ่อก็ดึงตึก <laughs> หลุดมือพ่อมันฟัดกลับมาดังปับ <laughs> ตัวมันเริ่ม ไอ้เจ้าหนอนน้อยเราดิ หดยังไงก็ไม่ไหวไม่อยู่ มันดึงออกมา หนอนน้อยเราเนาะ ที่พ่อก็ วางมัดกะเอายาเส้นนะเอายาเส้นเนาะมาถูถูถูมือจับ ดึงปึ้ง อื้อ ที่โคนขานี่ก็เลือดออก เฮ้อเจ้ากรรม ที่หนอนน้อยแล้วก็เลือด <laughs> มันกัดหนอนน้อยเรา ร้อน ทั้งกลัวทั้ง แต่มันเจ็บๆคันๆเนาะปลิงกัดอ่ะสมัยเป็นเด็กฮะสมัยเป็นเด็ก ไม่เรื่องลามกอะไรหรอกเป็นเด็ก <coughs> ทีนี้ พ่อก็เอายายาเส้นมาถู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 ให้เลือดก็แห้ง นะครับทีนี้ก็ อันนี้คือผ่านไปทีนี้ปู่พอตกตอนเย็นปู่มาเล่าให้ฟัง ก็ไปเออไปเล่าให้ปู่ฟังตอนนั้นปู่ยังไม่เสียเนาะ ปู่ก็ก็บอกว่า โอ้มันก็มีเรื่องเล่านะลูกเมื่อก่อน มีผู้หญิงเด็กเด็กเด็กวัยรุ่นนี่แหละเด็กวัยรุ่นเด็กยัง ประมาณสิบห้าสิบหกเนี่ย เด็กสิบสี่สิบห้าสิบหกเมื่อก่อน <coughs> ยังไม่มีแฟนด้วยซ้ำไปแต่เขาท้อง ท้อง พ่อแม่เขาก็รีดเอาที่ว่าเอ้ยไปท้องกับใครเองไปมีฟงมีแฟนอะไรไปสุขก่อนฐานป่าเด็กก็บอกไม่มีแม่ไม่มีแต่ผู้หญิงนะแต่เหลืองซีดนะ ปู่เล่าให้ฟัง <coughs> เหลืองซีดซีด ซีดแล้วก็ <coughs> ท้องจะป่องขึ้นมาใหญ่ขึ้นมา คนเขาก็ลือในชาวบ้านว่าเอ้ย ไม่ได้แต่งงานยังไม่มีแฟนยังไม่แต่งงานทำไมทำไมแต่ว่าเขาเจ็บเหมือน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 มีลูกอ่ะ พอจับดูมันดุกดิกดุกดิกได้อ่ะ เขาก็สงสัยนะเด็กก็ไม่รู้ตัวนะเด็กคนนั้นก็ไม่รู้ตัวเพราะปู่เล่าให้ฟังนะ เมื่อแต่ซีดเหลืองผอมเซียวเลย เออไปหาหมอผีก็ไม่มีไปหาหมอนู่นนี่นั่นก็โอ้โหนี่ได้สายสีนี่ผูกกันจะขึ้นมาถึงข้อศอกแล้ว แต่ก็ไม่หาย <coughs> ปู่ว่ามีอยู่มาวันหนึ่ง มีคนแก่คนหนึ่งบอกว่า ลักษณะนั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ปลิงจะเข้าไปทาง อวัยวะตอนที่อาบน้ำแบบชนบทนะเนาะ มันเข้าไปมันฝังเข้าไปกับปลิงตัวเล็กเข้าไปได้ เข้าไปอยู่ข้างในมันก็ไป ออกลูกออกหลานอะไรเนี่ย เขาบอกว่าเราก็จะแก้ยังไงล่ะปูอะไรเขาก็เรียกกันนะ <coughs> สมัยโน้นเขาเป็นทวดเราบนทวดไปแล้ว บอกว่ามันก็ต้องมันก็ต้องถ้าจะทำจริงๆก็ต้องต้องไปหาวัว เอาวัวมาตัวไปซื้อวัวมา แล้วก็มาขุดบ่อ นะขุดบ่อแล้วก็ฉาบอะไรหน่อยปูนอะไรหน่อย ฉาบปูนฉาบอะไรขึ้นมา อย่าให้เลือดมันซึมลงไปในดิน ขุดบ่อเลยนะ เขาก็ถือเคล็ดอย่างนั้นนะเนาะเขาก็ทำปู่เล่าให้ฟังเราก็นั่งฟังหูห้อยชอบเวลาปู่เล่าอะไรให้ฟังทีนี้เขาก็เชือดวัว <coughs> เชือดนี่ก็เอาเลือดเลือด เทไปในบ่อเลย <coughs> แล้วให้เด็กให้ให้ผู้หญิงคนนั้นลงไปแช่ในเลือด เชื่อไหมปู่ว่าโอ้ลงไปได้สักพักมันร้องมันคนจะคลอดลูกอ่ะแบบมัน แบบมัน จะคลอดลูกอะไรเงี้ย แล้วก็โอ้ยน่าสงสารนึกในใจเนาะแล้วเป็นไงมั่งปู่โอ้เขาก็เบ่งดิบอกคือไม่ต้องเบ่งหรอกคือปลิงน่ะมันได้ข่าวเลือดมันจะออกมาออกมาหาเลือดเนี่ย ออกมาบางตัวโอ้โหขอโทษนะฮะบางคนจะกินข้าวอยู่ บางตัวนี่เป็นขนเลยปิงอ่ะเป็นขนเลยตัวเบ้อเริ่มเลย แต่มันเยอะไง ออกมาเยอะไงไม่รู้เป็นหมื่นเป็นอะไรเนี่ย ไอ้ไม่หมดยัวเยี้ยทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดกลางมีหมดเลยเต็มไปหมด <coughs> เขาบอกว่าให้แช่ให้แช่ไปนานๆแช่ไปนานๆแช่ไปเลยปิงมันจะมากินเลือดไง ในเขาเลือดควาย <coughs> พอทักพักประมาณทักผมว่าประมาณทักครึ่งชั่วโมง ก็เอาเอาผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาอาบน้ำ แล้วก็พาไปหาหมออะไรเงี้ยพอรู้แล้วก็พาไปหาหมอ แต่ในบ่อนะปิงยุบเย็บไปหมดเลย นะครับปู่เล่าให้ฟัง ทีนี้หลังจากนั้นไม่นานประมาณทักสามสี่เดือนนะ เราผู้หญิงคนนั้นก็ร่างกายก็ดีขึ้นดีขึ้น เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ฮะบางทีแต่ทุกทุกวันนี้ไม่มีแล้ว <coughs> แต่เมื่อก่อนนั้นมี <coughs> แต่ผมเชื่อนะว่าปู่ที่ที่ปู่เราปู่ก็ไม่โกหกกันหรอกแกไม่โกหกผมหรอก เพราะว่าแกพูดยังไงผมก็เชื่ออยู่แล้ว <laughs> แต่แต่ <coughs> ชาวบ้านเขาลือแบบ ออกมาแบบ เนาะ บางตัวโอ้โห แขนเด็กก็มี แต่มันหลายตัวมันเยอะไงเหมือนไม่น่ามาถึงนี่เหมือนคนท้องอ่ะ ปู่เล่าให้ฟังโอ้โหน่าหลังจากนั้นไม่มีใครใครกล้าลงอาบน้ำเลย เมื่อก่อนมันไม่มีเคมีไงแต่ทุกวันนี้ปิงมาที่ ไม่มีแล้วโดนยาฉีดหมดแหละเมื่อก่อนหญ้าตามนาตามอะไรตามคันนาเหยียบไปกินได้หมดทุกวันไม่มีแล้วตายหมดแล้ว อันนี้เรื่องจริงครับ ปู่เล่าให้ฟัง ทีนี้มันไม่เหมือนของผมไง ของผมมันคนละเรื่องนะ <coughs> ของผมบังเอิญว่ามันเป็นหนอนน้อยแต่ปิงมันใหญ่กว่าหนอนน้อยของผม <laughs> มันก็เลยเข้าไม่ได้มันก็ได้แค่อาศัยเกาะอยู่เปลือกหนอนน้อย <laughs> ให้ตังแตงตังแตง นึกสภาพตอนที่พ่อดึงมันออกแต่มันหลุดมือพ่อเนาะ ดึง ปึ๊ด หลุดมือพ่อมันเหมือนหนังกระติกเลย มันหดกลับดังปั๊บ <laughs> บทเรียน ครั้งนั้นแหละ <laughs> แทบไม่กล้าเลยทีนี้โอ้ ไม่กล้านะกระปิงเนี่ยอย่าไปเล่นกับมันนะ เมื่อก่อนมันกินได้หมดเนาะน้ำในปากควายอะไรแล้วก็เกาะหอบกินหอบกิน เมื่อก่อนมันไม่มีเคมี มันก็อยู่ธรรมชาติ ปิงมันก็อยู่กับ <laughs> สัตว์พวกนี้แหละกับวัวกับกับควายนะวัวไม่ไม่เนี่ยวัวไม่ค่อยอาบน้ำ ไม่อาบน้ำไม่ลงน้ำ แต่ควายนี่แน่นอนนะครับคือนี่คือเป็นบทเรียนอย่างหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ยุคมันก็เปลี่ยนไปเนาะตามยุคตามสมัยตาม วิวัฒนาการเทคโนโลยีเข้ามานะครับอันนี้เราสู่กันฟังนะครับ แต่ถ้าระวังได้ก็ดีนะ ระวังได้ก็ดี อย่าเป็นเหมือนผม เพราะผมเจอมาแล้วกับตัวเอง หนอนน้อยผมเท่าทุกวันนี้ฝันร้ายมาตั้งหลายเดือน <laughs>